คิดถึงพระภูมิพล มหาราช กษัตราธิราช ผู้เรืองศรี พระบุญญาปกเกล้า70 ปี พระบารมีแผ่ทั่วธรณิน ทรงเป็นหลักนำไทยให้รู้รัก รู้ตระหนักสามัคคี มีสัตย์ศีล ให้รู้จักพอเพียง รู้ทำกิน เป็นศาสตร์ศิลป์สอนรู้ ปูแนวทาง ถิ่นกันดารเสด็จไปในทุกที่ ชุบชีวีฉ่ำเย็นคลายหม่นหมาง ดังสายฝนเติมแม่น้ำเขื่อนลำราง ดินชุ่มสร้างป่าสวนไร่ใหญ่ขจี แม้พระองค์เสด็จแล้วเสวยสวรรค์ โลกพร้อมกันสดุดีเพิ่มเสริมศรี ราชแซ่ซ้องขานรับด้วยยินดี แม้จะมีน้ำตาด้วยอาลัย